สวัสดีครับวันนี้มีรถมานำเสนอนะครับ คันนี้ก็เป็น 6640 นะครับคันหน้านิวฮอลแลนด์ครับเกียร์กลาง ครับเป็นสเปคนิยมที่ ใช้กันนะครับ นิยมใช้กันนะครับคันนี้ก็ เป็นรถเดิมๆนะครับสภาพเดิมๆนะครับ เครื่องเกียร์ท้ายคานหน้าแน่นนะครับไม่มีปัญหาใช้งานได้เลยครับสภาพนี้ ยางหลังเปลี่ยนใหม่แล้วครับ เหลือแต่ยางหน้าครับยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับแต่ก็ใช้งานได้ครับ หลังคาเปลี่ยนให้ใหม่แล้วครับ อันนี้เป็นรถ6640เป็นคานิวปี97นะครับ อันนี้ค่อนข้างสวยครับสวยเดิมนะครับ แห้งทั้งคันนะครับ เครื่องแห้งคานหน้าแห้งนะครับคานหน้าไม่มีหลวมนะครับแน่นดี ซีลกระบอกเลี้ยวไม่เยิ้มนะครับไม่ซึม นะครับ ร่องดุมนะครับไม่มีซึมนะครับร่องดุมถือว่าชิดนะครับ คอม้าก็ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับสวยเดิมๆ ครับ ให้ดูนะครับ สภาพค่อนข้างดีครับคันนี้ บันไดอะไรก็อยู่ครบนะครับเฟอร์นิเจอร์ เบาะก็ยังเป็นเบาะเดิมอยู่ครับเบาะโครงเดิมอยู่นะครับจะไม่ได้เปลี่ยนเจ้าของเดิมเขาใช้อยู่ อันนี้เป็นเกียร์กลางนะครับ ค่อนข้างสวยเดิมนะครับ ก็จะมีที่เห็นก็หลักๆก็จะเป็น บังโคลนนะครับบังโคลนก็มีผุนะครับ ว่าบังโคลนมันเป็น ติดรถมาครับ ตั้งแต่รถออกมาก็บังโคลนคู่นี้เลยครับยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับก็มีผุมี ทะลุตามการใช้งานนะครับเพราะว่ามันดินทราย ครับดินทรายมันก็ มีการกัดนะครับกัดเป็นสนิมนะครับ ก็ไม่ใช่ปัญหาครับพวกนี้มันเปลี่ยนของเปลี่ยนได้นะครับภายนอก ก็มีที่เห็นหลักๆก็จะเป็นบังโคลนที่ผุนะครับแต่อย่างอื่นก็ไม่เป็นไรครับ ฝากระโปรงสวยครับ สะโพกซ้ายขวาสวยนะครับไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ ฝาไฮก็ไม่แตกไม่ร้าวนะครับฝั่งซ้ายที่ ชอบแตกบ่อยๆก็จะเดินทางฝั่งซ้ายนะครับทางนี้ไม่แตกนะครับเดิมๆ หูสวยหูสองข้างสวยนะครับ สะโพกซ้ายขวาสวยนะครับท่อนท้ายสวยนะครับ แขนลาก ก็สภาพโอเคครับ ก็จะมีโซ่ที่ไม่ค่อยสวยโซ่ก็ตามสภาพนะครับโซ่ ก็ธรรมดาครับรถใช้งานตามสภาพ อันนี้เจ้าของเขาดูแลดีอยู่นะครับเพราะว่า ทุกปีเขาจะดูแลก่อนทำงานอยู่แล้วครับซ่อมบำรุงเช็คก่อนทำงาน ปีที่แล้วก็เช็ค ชุดคันหน้าเช็คอะไรไปเรียบร้อยหมดแล้วครับ อันนี้เป็นผัน6 CMT นะครับ ตามสภาพนะครับผัน6เป็นรุ่น5น็อตนะครับโครง5น็อต ก็ยังเป็นรุ่นใหม่อยู่แต่โครงก็สภาพไม่ได้ขี้เหร่นะครับโครงก็โอเคอยู่ นะครับก็แต่งก็สวยแล้วครับถ้าทำสีทำอะไรใหม่ขัดสวยๆนะครับ ยางสวยครับกระทะก็เวทมีให้ปกตินะครับเวทมากับรถเดิมๆ ครับกระทะสวยครับสองข้าง นะครับ ก็มียางหน้าครับที่ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับก็ตามสภาพก่อนนะครับ อันนี้เป็น B96 นะครับ 640 ปี96นะครับเป็น ปั๊มขาวใหญ่อย่างที่เขาเรียกกันนะครับเป็นกองใหญ่นะครับ กองใหญ่นะครับสเปคเกียร์กลางกองใหญ่นะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องแห้งๆนะครับเครื่องยนต์ไม่มีไม่หลวมนะครับไม่กินน้ำมันเครื่องไม่ออกไอ นะครับ อันนี้ดุมข้างขวานะครับสวยก็สวยทั้งคู่ครับชุดคานหน้าก็ไม่ช้ำนะครับเป็นรถที่ ค่อนข้างดูแลดีครับคันนี้ อันนี้ฝากระโปรงข้างในครับฝาครอบเนี่ยสติกเกอร์เดิมๆยังอยู่เลยครับ อัมบราเนี่ยครับ ยังอยู่นะครับต้องมาเอาออกมากับรถเนี่ยยังอยู่นะครับสภาพนี้ ก็ serial number อะไรก็ยังอยู่นะครับสติกเกอร์หม้อน้ำเดิมๆครับหม้อน้ำสวย หม้อน้ำสวย นะครับเครื่องติดง่ายครับปกติเครื่อง เสียงดีครับเครื่องเสียงนิ่มดีนะครับ ครับให้ดูดุมฝั่งขวานะครับ ดุมฝาดุมสวยนะครับแห้ง ไม่มีเยิ้มเลยนะครับ ค่อนข้างสวยครับสภาพ ก็ราคาก็ตามสภาพนะครับเดี๋ยวจะลงราคาให้ดูนะครับ ราคาก็ตามสภาพรถนะครับมันไม่แน่ไม่นอนนะครับคันไหนมาดีแล้วก็ลงสูงหน่อยเพราะว่ารถมันมาสภาพดีเราก็ซื้อมาแพงครับ บางคนว่าสภาพ ทำไมราคาแพงจังสภาพอย่าดูแต่สีครับให้ดู body นะครับให้ดูระบบนะครับว่าเป็นยังไง อันนี้ท่อเดิมนะครับ เดี๋ยวจะลองระบบให้ดูนะครับ สตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ ยกหางก็ยกปกติยกดีครับไฮดรอลิกดีนะครับ ดับเครื่องก็มีลั่นนิดๆหน่อยๆครับเพราะว่ารถตามสภาพนะครับยังไม่ได้เช็ค ก็ถือว่าโอเคครับไม่ได้น่าเกลียดนะครับ เดี๋ยวให้ฟังเสียงเครื่องยนต์ครับ ครับเครื่องยนต์ติดง่ายครับเครื่องยนต์นิ่มนะครับ ควันน้อยครับควันแทบจะไม่มีครับควัน ครับ นะครับเครื่องยนต์นิ่มนะครับเครื่องยนต์เสียงดีครับ เสียงเข้าเดิมๆครับแต่เสียงเพราะหน่อย ให้ดูระบบไฮดรอลิกนะครับ ยกไวนะครับยกดีนะครับตัวนี้ ไฮดรอลิกดีครับ ครับไฮดรอลิกดีนะครับ ก็จะมีเสียงดังเสียงลั่นโซ่ครับโซ่ตึงไปหน่อยนะครับ ก็มีเสียงลั่นหน่อย ก็ระบบ PTO อะไรก็ใช้ได้ปกตินะครับ เนี่ยเสียงนิ่มนะครับ เครื่องคือรถพร้อมใช้งานนะครับ ตามสภาพก็จริง แค่สีไม่สวยนะครับ ถ้าใครชอบเดิมๆสภาพเดิมๆอย่างนี้ก็ เอาไปใช้ได้เลยนะครับ เป็นแค่ยางคู่หน้าใหม่ก็สวยแล้วครับคันนี้ ถ้าลูกค้าต้องการให้เราตกแต่ง เพิ่มเติมตรงไหนตรงจุดไหนก็ว่ากันไปครับ ราคานะครับ เดี๋ยวเปิดที่ 745,000 บาทนะครับคันนี้ต่อรองได้ เอกสารเป็นเอกสารอินวอยครับมากับรถเลยก็ชุดโอนอะไรก็ไปจดได้เลยครับ ชุดจดเล่มทะเบียนก็ไปจดได้เลยครับ หรือจะให้ทางร้านเราจดทะเบียนให้ก็ได้ครับ ก็ว่ากันไปครับ ส่วน เรื่องส่วนต่างก็คุยกันได้ครับ เรื่องรายละเอียด นะครับ ถ้าต้องการทำสีหรือเปลี่ยนบังโคลนหรือเปลี่ยนอะไรจุด ใบด้านหน้าใบด้านหน้าก็มีทะลุมี ตามสภาพนะครับ ก็ยังไม่ได้ปะไม่ได้อะไรเพราะเจ้าของก็ใช้ส่วนตัวครับไม่ได้ไปรับจ้างอะไร ก็ ไม่ได้ปะมานะครับ ถ้าลูกค้าต้องการของใหม่เราก็เปลี่ยนให้ได้นะครับ คุยเรื่องราคากันได้ครับ แค่เปลี่ยนใบด้านหน้าใหม่ก็สวยแล้วครับคันนี้หรือไม่จะเอาไปปะเองก็ได้ครับ ตามสภาพนะครับคันนี้ ไม่ได้ตัวรถไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับ ตัวรถสวยสวยมากเลย คันนี้ก็สภาพ นานๆที่จะมาจะมีมานะครับคันนี้ สภาพแบบนี้นะครับ คันนี้เราก็ รู้ประวัติรถอยู่นะครับเพราะว่าเราติดตามมาหลายปีแล้วรถก็ไม่ได้อยู่ไกลกันนะครับอยู่ใกล้ๆละแวกนี้แหละครับ เจ้าของก็เป็นผู้ใหญ่ครับดูแลดีอยู่ มี2คันนะครับ PTS 90 คันหนึ่งแล้วก็ขายตัวนี้ออกแล้วก็จะไปซื้อ TS มาอีกคันหนึ่งนะครับ เพราะว่า นาแถวนั้นก็จะเป็นนาทุ่งกว้างครับทุ่งกุลานะครับ ทุ่งกุลา ทุ่งกว้างแล้วต้องการรถที่มันคล่องคล่องคือเวลาไถมันจะเร็วกว่า 6640 ครับ TS มันจะเร็วกว่า นะครับรอบเกียร์จะเร็ว นะครับ ก็ต้องการ ใช้ TS นะครับ อันนี้ก็เลยปล่อยออกมานะครับรถไม่ได้เป็นอะไรนะครับรถดีเลยแหละนะครับ รถดีมากเลยครับคันนี้สภาพดีมากก็ผมติดตามมาหลายปีแล้วครับคันนี้ ก็ ถ้าลูกค้าซื้อไปใช้ก็ไม่ผิดหวังนะครับ สภาพเดิมๆนี้ก็โอเคแล้วครับแต่ว่าบังโคลนก็อาจจะต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ ก็ว่ากันไปครับ ถ้าราคาตกลงกันคุยกันให้ผมทำตรงไหนก็ว่ากันไปให้ทางร้านเราจัดการให้ได้ครับ TS 90 คันนี้ก็ยังว่างนะครับยังว่างยังรอลูกค้าเข้ามานะครับเข้ามาดู เข้ามาสั่งจองนะครับก็สามารถสั่งจองได้นะครับเพราะว่าคันนี้ก็ รถที่สภาพดีเหมือนกันครับระบบโอเคเลยเครื่องเกียร์ท้ายดีนะครับที่บอกคลิปไป ก่อนหน้านี้นะครับ คันนี้ก็ค่อนข้างสภาพเดิมอยู่ก็เช็คก็สวยแล้วครับคันนี้เช็คใหม่ นะครับเช็คตกแต่งสวยงามก็โอเคแล้วครับ ให้ดูคันนี้ก่อนนะครับ ก็ถ้าลูกค้าสนใจก็สอบถามที่เบอร์โทรนะครับ 089-720-0943 นะครับเบอร์นี้ ก็มาดูตัวจริงมาลองระบบได้นะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ ให้ดูครับทรงทุกอย่างทรง รูปร่างรูปทรงเนี่ยโอเคเลยครับฝากระโปรงอะไรไม่มีทะลุไม่มีบุ๋มนะครับ ค่อนข้างสวยนะครับตะแกรงอะไรก็อยู่ครบนะครับฝาข้างอยู่ครบหมดเลย นะครับ ถ้าต้องการเอาไปใช้งานก็คือใช้ได้เลยครับคันนี้ ราคาค่อนข้างสูงครับ ถามว่าสูงไหมก็ไม่ได้ว่าสูงมากครับเพราะรถคันนี้ก็คือรถที่พร้อมใช้งานนะครับ ก็แค่ถ้าอยากได้สวยงามก็แค่ทำสีเพิ่มเติมนิดหน่อยครับก็สวยแล้วครับคันนี้ มันก็ไม่ได้ หมดเยอะเท่าไหร่ครับถ้าต้องการที่ประหยัดนะครับถ้าลูกค้าต้องการประหยัด กว่ารถเช็ค 100% นะครับ ก็ประหยัดไปพอสมควรนะครับถ้าลูกค้าต้องการ ก็เป็นทางเลือกของลูกค้านะครับที่งบไม่ถึงนะครับ อันนี้ก็จับต้องได้นะครับราคานี้ก็ถือว่า สภาพ ค่อนข้างดีเลยครับ ครับเครื่องอะไรก็แห้งๆหมดเลยครับไม่มีเยิ้มเลยครับ ไม่ได้ล้างนะครับคันนี้มาสภาพนี้เลยครับเจ้าของเขาก็ไม่ได้ล้างครับใช้งานเขาก็ใช้งานอย่างนี้เลยครับ เพราะว่ารถคันนี้เห็นหลายปีแล้วครับก็สภาพอย่างนี้เลย เจ้าของเขาดูแลดีครับ โอเคเลยครับคันนี้ สวยครับ ชุดคานหน้านี่ไม่ต้องห่วงครับแกดูแลดีมากครับ แห้งๆเลยครับแน่นๆเลยครับไม่มีโยกครับรอยล้อดูโยกดู รอยล้อกดล้อดูนะครับให้ล้อลอยหน้าแล้วก็กดโยก โยกล้อดู ก็ไม่มีหลวมนะครับไม่มีอะไรไม่มีหลวมไม่มีขยับนิดหน่อยครับ แน่นดีมากครับ กองเปียกก็เดิมๆครับกองแห้งเดิมๆนะครับ ระบบ PTO ก็ใช้ได้ปกตินะครับทุกอย่างคือระบบใช้แบบปกตินะครับ เพราะว่าเป็นรถเดิมๆนะครับไม่ได้ทำอะไรไม่ได้แปลงอะไร นะครับไม่ได้ตัดระบบอะไรออกไปนะครับ รถใช้งานได้ดีเลย นะครับ ค่อนข้างสวยครับคานหน้าเนี่ยสำคัญเลยครับคานหน้าเนี่ย รถสภาพอย่างนี้ไม่ต้องห่วงครับใช้งานยาวๆเลยครับบางคนซื้อระแวงว่าคานหน้าจะมีปัญหาอย่างนั้นอย่างนี้ครับมันไม่เสมอไปครับรถตามสภาพมันดีๆก็มีเยอะแยะครับ สภาพดีๆที่เราเอาเข้ามาหลายคันก็มีเยอะแยะครับ สภาพที่เราเจอมานะครับ คานหน้าสวยๆก็มีเยอะครับเจอแบบคานหน้าแน่นๆเลยก็มีครับก็อย่างนี้ครับสภาพอย่างนี้เลย นะครับแต่อย่างอื่นก็อาจจะด้อยกว่านี้ครับแต่คันนี้โดยรวมทั้งคันเนี่ยคือ สมบูรณ์แบบเลยครับรถที่สมบูรณ์มากนะครับ นี่ครับให้ดูนะครับ แสงอาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับเพราะว่า แสงแดดมันแยงครับ ประมาณนี้ครับ ก็ถ้าชอบก็ สอบถามที่เบอร์โทรนะครับย้ำอีกรอบหนึ่งก็เปิดที่ราคา 745,000 บาทนะครับ ก็เบอร์โทรครับ 089-720-0943 นะครับเบอร์นี้ ก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ add ไลน์ก็ขึ้นเป็นเบอร์โทรนะครับเพิ่มเบอร์โทรก็ขึ้นเลยนะครับ เป็นศุภกิจนะครับไลน์ศุภกิจเหมือนกันนะครับ ก็ ลองเข้ามาชมเข้ามาดูตัวจริงได้นะครับคันนี้ลองระบบได้นะครับว่าเป็นยังไง ครับทุกอย่างเดิมหมดเลยครับบันไดมีหมดครับเดิมๆครับ ครับโอเคครับประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ